สวัสดีนะครับ ในใครว่าฟอร์ดลงน้ำไม่ได้นะครับ77ครับ ใส่โรตารี่เป็นของฟอร์ดนะครับมีจำหน่ายเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับลงน้ำได้ครับเพราะนาไม่หล่มนะครับเป็นที่จัดรูป เนี่ยไปอย่างนิ่มด้วย แต่พื้นที่นานี้ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ เขาสูบน้ำใส่ สังเกตล้อนะครับท่านผู้ชมดินค่อนข้างจะแข็งนะครับ ไม่มียุบเลยเวลาเดินมานะครับ ไปนิ่มเลยครับ เดี๋ยวดูตอนเลี้ยวหัวงานที่เขาจะเลี้ยวหรือเขาจะถอยยังไง ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ดูตอนเลี้ยวหัวงานนะครับเขาจะเลี้ยวหรือจะถอยหรือจะยังไง วนเลยครับไม่ นั่นนะครับวนเลย นี่นะครับฟอร์ด77นะครับ นี่ขายทั่วไปนะครับ สำหรับโรตารี่นะครับท่านผู้ชมฟอร์ดก็ลุยน้ำได้นะครับ ก็ อาจจะให้ลุงแกลงจากรถก่อนนะครับได้สืบถามข้อมูลอะไรบางอย่าง เขากลัวร้อนนะครับเขาก็รีบด้วยกลัวร้อน เราก็เอาตามที่เห็นแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เดี๋ยวจะหาว่าฟอร์ดไม่แน่นะครับ แต่ถ้าเป็นดิน เหลวๆหล่มๆนี่ก็ไม่ต้องคุยกันนะครับ เนี่ยครับความกว้างของโรตารี่ก็เท่ากับตัวรถเลย สำหรับข้อมูลต่างๆนี้ก็ ยังไม่ 100% นะครับ รอลุงลงอย่างเดียว ส่วนโรตารี่ราคาเท่าไหร่นั้นก็ สืบต่อเอาข้างบ้านแล้วกันเนาะ ให้ดูความตื่นเต้นนะครับฟอร์ดก็ลงน้ำได้ นี่ละเอียดดีด้วย ปั่นสู้กับไอ้ตัวเล็ก ข้างนาได้เปล่านู่นส้มๆนู่น3 คันนะครับ เอาแข่งกับเขาเลย ไปนิ่มเลย ดูแล้วก็ต้องดินแข็งนะครับ อย่าไป หารทำดินอ่อนๆนะ ค่อนข้างจะอันตรายอยู่นี่ดินแข็งๆอย่างนี้ ได้ครับได้ครับ ผมว่าก็ไม่ช้านะไปได้เรื่อยๆนะครับ ปั่นสู้กับน้องส้ม3 คันข้างๆเลยนาติดกันนะครับ ดูแล้วก็ไม่ช้านะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูตรงหัวงานกันนะครับ อ้าวยังไงถอยไปทำอะไร อ๋อถอยไปเก็บฟางนะครับ ฟางมันลอยอยู่ เรามาดูตรงหัวงานกันครับท่านผู้ชม เลี้ยวควับเลย เลี้ยวเลยครับ จับงานผ่ากลางใหม่นะครับงานซอยครับงานซอย ไม่ช้านะครับผมมองดูแล้ว แต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ ก็ไม่ต้องออก รถไม่คันนะครับ ประหยัดไปได้เยอะเลย ก็อย่าลืมนะครับ นาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับไปลมๆก็ จบชีวิตเลยนะ เนี่ยไปได้เรื่อยๆครับ นั่นนะครับเลี้ยวเลยนะครับไม่ถอยหน้าถอยหลังไม่เดินหน้าถอยหลังนะครับเลี้ยวเลย ได้อยู่ครับได้อยู่ ก็ทางเราก็จะพยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆแล้วก็การทำงานนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วหัวงานนะครับ เลี้ยวเลย แม่นุ่มนวลดีจังครับ นี่นะครับใช้โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ กำลังวิทน้ำอยู่แม่ สมบูรณ์ดีจังเลย นี่อันนี้ไว้สูบเข้านานะครับซอยไว้ บ่อบาดาลก็มีนะครับ โน่น คลองชลประทานก็มีนะครับ นี่จัดรูปนะครับ นี่ปล่อยน้ำมาแล้วคือมันน้อยไปสักหน่อยก็เลยสูบช่วยนะครับ ลอยแกมาไถไว้นะครับ นี่กระทงนี้นะครับอันนี้ หูนาแกไหลไล่ นู่นเลยอ่ะจัดรูปสวยๆตรงเป๊ะ ยานต้นมะม่วงนะครับ นู่น ตรงเป๊ะเลย โอ้นาสวยมาก ตรงไหนมีข้าวดีดนะครับแกจะใช้ดำเอานี่พื้นนี้นี่ตรงนี้นะครับ แกดำไปแล้ว ทางก็เป็นสวนแกนะครับ อันนี้เป็นหวาน ตรงนี้เป็นหวานนะครับ แกบอกว่าถ้ามีข้าวดีดเยอะดำเอา ทำคนเดียวนะครับ ไม่รู้ลูกหลานไม่เอาละมั้ง หลายไร่เหลือเกินที่อย่างสวยเลย ใช้เกียร์โล3นะครับท่านผู้ชมอาจจะช้าหน่อย แล้วคนแก่ด้วยใจเย็น ก็ดูดีนะครับเละดี เดี๋ยวถ้าลุงแกลงมากินข้าวเช้านะครับเราจะนั่งคุยกันสักพักหนึ่ง ก็แกกลัวร้อนด้วย ไม่อยากจะลงรถเลยรีบรีบทำนะครับอากาศ พอสายๆบ่ายๆมันร้อนจัดนะครับ ดีด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องจ้างปั่น ไม่ต้องออกรถใหม่ นี่ได้ทั้งนาทั้งไร่มา แจ๋วครับแจ๋ว เอาไปเรื่อยๆครับลุงใจเย็น โอ้โห ที่โคนกระเด็นเต็มเลย ว่าแรงขนาดนี้ชุนลือ นี่นะครับไปเรื่อยๆครับ แกก็เดินบอกว่าเดินช้าหน่อยมันจะได้เละๆ นาเขาเองก็อย่างนี้ครับเลือกทำมาเลยเครื่องมือพร้อม สะดวกสบายนะครับ สำหรับท่านที่มีรถไถใหญ่แบบอย่างนี้นะครับฟอร์ดเพลาเดียวนะครับรถเพลาเดียวก็ ทำตามได้นะครับเป็นแนวทางไป แต่อย่าลืมนะครับต้องดูดินท่านก่อนนะ มาละดึงตายเลยโซ่ขาวเลยล่ะ นี่เลี้ยวเลยครับไม่มีการถอยหลัง ยังไปได้เรื่อยๆครับ เราก็จากลาเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ